รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตองแตงจะพาทุกคนมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวเนิน ห้าร้อย ประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่นี่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตร แล้วก็เป็นจุดที่สามารถชมวิวความสวยงามของธรรมชาติได้ถึง สาม แผ่นดินนะคะ ก็คือไทยลาวแล้วก็กัมพูชาค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังเคยเป็นสมรภูมิรบเก่าของเหล่าทหารผู้กล้าด้วย อากาศที่นี่ก็ดีมากเลยนะคะ ส่วนทางขึ้นมาก็ใครที่ชอบแนวผจญภัย ก็ เหมาะเลยค่ะ หลังจากที่ชมวิวที่เนิน ห้าร้อย ไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยค่ะ เราได้โทรประสานกับพี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งไว้ พี่เขาบอกว่าวันนี้จะเป็นไกด์พาเที่ยว เจอกันอีกทีภูจองนายอยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ทุกคนคะ ตอนนี้ตองแตงก็อยู่ที่พลานกงเกวียนค่ะ อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่ก็มารอแล้ว เดินไปหาพี่เจ้าหน้าที่กันก่อนนะคะ อยู่ทางไหนเนาะ เอ้า เจอแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
พี่บุญธรรม
สิงห์อ่อนครับ
ค่ะ พี่บุญธรรมสิงห์อ่อน วันนี้ที่เราโทรนัดกันไว้ จะให้พี่บุญธรรมพาตองแตงเที่ยวในเขตของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยของเรานี่แหละ
ได้เลยครับ
โอเค วันนี้จุดแรกที่พี่บุญธรรมนัดตองแตงมาก็คือที่
พระลานกรุงเกวียน
พลานกงเกวียนนะคะ
ครับผมมันจะมีหินคล้ายๆกับ ปะทุ่นเกวียนนะครับ เนี่ยคือหินก้อนนี้
เกวียน เกวียน เกวียนที่ใช้ อ่า
ที่ใช้สมัยโบราณนะครับ
อ่า ใช้วัวควาย
ครับผม
ไอ้
ก็
ลากนำไปตั้งแต่ก่อน
ครับผมก็จะลานตรงนี้ก็จะเป็นลานทำกิจกรรมตอนกลางคืน
อืม
แล้วตอนเย็นก็มาดูพระอาทิตย์ตกมันจะตกฝั่งนี้
จะตกฝั่งนี้พอดีเลย
ครับผม ขึ้นก็ได้หิน แต่ห้าม
ห้ามคือ
ห้ามยกเล่นเขาไม่ให้ไม่ให้ยกไม่ให้ยกนะครับหินพวกนี้เขาไม่ให้ยกเล่น
<laughs> หนูไม่ หนูนึกว่าห้ามอะไรห้ามยกเล่น ก็คือน่าจะยกไม่ได้ ถ้ายกต้องใช้รถแบบใหญ่แน่นอนเลย
ครับผม
อันนี้คือน่าจะมีอายุแล้วประมาณ
โอ้โหนะครับอันนี้ก็คงนานพอสมควรนะครับ
ค่ะ
หินที่เราเห็นก็เป็น หินทรายเนาะเทือกเขาของเราเนี่ยพนมดงรักเนี่ยเป็นเทือกเขาหินทรายมันก็คล้ายๆกับผาแต้ม
เป็นหินชนิดเดียวกันไหมคะ
ครับอันเดียวกันครับชนิดเดียวกันหินทรายครับ
จุดต่อไปที่พี่บุญธรรมจะพาหนูไปดู
ก็คงจะเป็นแก่งกะเหล่านะครับ
โอเคค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
แก่งกะเลาเนี่ยชื่อแก่งกะเลาเนี่ยมาจากอะไรคะ
มาจากต้นกอกะเหลานะครับกอกะเหลา บ้านบ้านบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้นอะไรนะต้นอ้อหรือต้นอะไรมันเป็นอาหารของพวกช้างพวกอะไร นะครับ
อืม
มันจะเกิดอยู่กลางกลางแก่งเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราเราเดินลงไปถึงแก่งเราก็จะเห็นนะครับแต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันใบมันจะแห้งๆแล้วนะครับ
อ่าเดินลงจะได้ไปไป
แล้วก็มีดอกมีอะไรอยู่ตรงนี้มันจะแปลกๆก็คือมันเกิดอยู่ในตรงกลางแก่งพอดีเลย ก็เลยเรียกแก่งตัวนี้ตามกอกอนั้นก็คือกอกะเหลา
อ๋อ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยก็คือที่แก่งกะเหลาแล้วพันไม้ที่เกิดขึ้นเลาะๆแถวนี้ส่วนมากจะเป็น
ครับผม ครับ มีต้นอะไรนะต้นนี่อย่างเช่นอันนี้เนี่ยที่พันๆอยู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ผักติ้วนะครับ
อ่าผักติ้ว
ภาษาไทยเขาเรียกว่าแต้วนะครับนี่นี่นี่ที่พันที่ที่เถาวัลย์ที่มันพันอยู่
แต้ว
เนี่ยต้นนี้นะครับ ผักแต้วหรือว่าผักติ้วเนี่ยมันกินได้นะครับยอดดอกมันกินได้เอาไปแกงใส่พวกเห็ดพวกอะไร
อ๋อ อ๋อผักติ้วใส่แกงเห็ด
นะครับ ครับผมครับผมแต่แต่ที่นี่ต้นมันจะใหญ่นิดนึงนะครับมันไม่เหมือนอยู่ที่ ที่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ที่แถวข้างนอกนะครับ
ทุกคนคะตอนนี้อยู่ที่แก่งกะเหลาค่ะ แก่งที่ได้ชื่อว่าเป็นที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย น้ำเย็นมากนี่น้ำกำลังไหลเลย นี่ค่ะ อุ๊ยอยากให้ทุกคนได้มาลองได้มาเล่นกับตัวเอง นี่ ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหนึ่งที่มีชื่อว่า ต้นอ้อ ที่เป็นความหมายของแก่งกะเหลา อ่ะตรงจะเป็น ที่มาของแก่งกะเหลานะคะก็คือต้นกะเหลาแต่ว่าบางที่ของภาคอีสานเนี่ยอาจจะเรียกว่าต้นอ้อแทนแทน นี่ค่ะต้นกะเหลานะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเลยนี่ดอกจะเป็นประมาณนี้ นี่ เขาจะออกดอกช่วงไหนคะพี่บุญธรรมคือช่วงเดือนนี้หรือไปจนถึงเดือนหน้าหรือเปล่าหรือยังไง
ตอนตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับก็ออกประมาณช่วง ปีใหม่ช่วง
อืม
นะครับออกดอกกำลังออกดอกอ่อน แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเหี่ยวแห้งแต่ที่เห็นนี่มันเหี่ยวมันจะคิดว่ามันตายนะไม่ตาย พอดีโดนบนโดนอะไรเมื่อคืนมาเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเดี๋ยวก็กลับสภาพคืนมา
ครับผม
นี่อันนี้ดอกที่ยังไม่แห้งมาก
ดอกกะเหล่ากอกะเหล่าแกงแกงนี้เรียกตามกอกอนี้เลยนะครับ
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าช่วงที่น้ำหลากหน่อยตรงนี้ก็น่าจะน้ำเต็มใช่ไหมคะ
เต็มเต็มหมดเลยครับมันจะไหลช่วงผ่านตรงนี้เลยครับ
อืมนักท่องเที่ยวก็เลยแบบ นิยมมาเที่ยวมาเล่นน้ำตรงนี้กัน
มาเที่ยวมาเล่นนะครับช่วงหน้าฝนก็ช่วง อ่า เดือนประมาณมิถุนาถึงธันวานี่แหละครับ
ค่ะ
น้ำน้ำจะมี เล่นแล้วก็ค่อนข้าง ดูดีนะครับช่วงนั้น
สถานที่ต่อไปที่จะพาต่อในวันนี้
น้ำตกห้วยหลวง
น้ำตกห้วยหลวง
ลืมบอกไปไอ้คำว่านายอยมันเพี้ยนมาจากคำว่าน้ำย้อย
ค่ะ
ครับผมพิมพ์ประกาศนะคือวรรณยุกต์มันตกนะครับ
อ่ะ
ก็คือสมัยก่อนมันเป็นเครื่องพิมพ์ดีดหมึกมันมันมันแห้งเนาะ
อ๋อ
เวลาพิมพ์สระอำกับไม้โทเนี่ยมันติดพอลางๆคนที่ตรวจทานตัดออกขีดออกไง
ค่ะค่ะ
ก็เลยเป็นภูจองนายอยแต่ปกติแล้วมันเป็นภูจองน้ำย้อย
อ๋อจองน้ำย้อย ก็เลยเหลือแค่ภูจองนายอย
นายอยนะครับ
เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปน้ำตก
อืม ห้วยหลวง
ห้วยหลวงนะคะ
ครับผม
ซึ่งหลายคนที่มาที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
มองเข้าไปจะกี่ที
จะต้องได้แวะไปแน่นอน
ครับผม
ก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ
ที่นี่นะคะ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
อ่ะตอนนี้ เรา
เหนือใต้อีสาน
กำลัง จะลงไปน้ำตก บันไดกี่ขั้นนะคะพี่บุญธรรม
สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นบันได
สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้นบันได
ลงนี่นี่
ลง
ขึ้นก็เท่าเดิมครับ เพราะเรามาทางเดิม
ไม่มีการลดลดเลยใช่ไหมคะ
ไม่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 มีการลด
พี่บุญธรรมบอกว่า
ลดแต่กำลังเรา
ตอนขึ้นมาเราจะเจอกับ
สาวลาวขา
สาวลาว
ขาอ่อนด้วย
ขาอ่อน
จะเห็นจะเห็น
จะเห็นไม่ใช่สาวลาวที่เป็นคนนะคะ เรานี่แหละค่ะจะขาอ่อนแล้วก็เดินสาวลาวขึ้นมา
ปลาปลา
อ่า
เราไม่ต้องไปต่างประเทศมาภูจอง
ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว
ปลามาจอดด้วย
มาด้วยนะคะ พี่ๆเขาก็มาชมน้ำตกเหมือนเราค่ะ อ้าว ตอนนี้คงจะใกล้ถึง จุด
ครับผม
สิ้นสุดของการ ลงน้ำตกห้วยหลวง ว้าว
ระวังระวัง
เดี๋ยวเราจะได้เห็นพร้อมๆกันค่ะ โอ้ ทุกคน จะถึงแล้ว
ปลามีเยอะปลามีเยอะ
ถึงแล้วค่ะ น้ำตกห้วยหลวง ปลาที่อยู่น้ำตกจะเป็น
อันนี้เขาเรียกว่าปลาจาด
ปลาจาด
ปลาจาดหางเหลือง นะครับ คล้ายๆกับนวลจันทร์นะครับแต่ตรงนี้หางมันจะเหลืองนี่ตัวใหญ่นะครับ
แต่ถ้าหนูลงไปเนี่ยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับมันก็จะเป็น
หนู เนี่ย
สปาเลยทีนี้ปลาก็จะมาจอดมานะครับเราไม่ต้องไปต่างประเทศ
ใช่ หนูอยากลองลงไปสปากับปลา มาถึงที่นี่แล้วเราต้องลองสปาปลา
อืม
สปาโดยปลา แต่ว่าดูเหมือน ดูเหมือนปลาจะรู้สึกกลัว อ่ะ เราต้องอยู่นิ่งๆก่อนหรือเปล่า อุ๊ย แต่ว่าตัวใหญ่มากเลยค่ะ ภาพนิ่ง <laughs> อุ๊ย เออ อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม
เมืองไทยมีอะไร
หนึ่ง หนึ่งสอง
ที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
เดี๋ยววันนี้ตองแตงก็ขอขอบคุณพี่บุญธรรมมากๆที่พามาเที่ยวชมไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือพระลานอยากจะให้พี่บุญธรรมค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยของเราหน่อย
ครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั่วประเทศไทยเรานะครับมาเที่ยวชมนะครับอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมากมายหลายที่นะครับ ก็อยู่ในส่วนของน้ำตกนะครับก็อยากจะฝากในส่วนของความปลอดภัยด้วย
ค่ะ
เวลาน้ำหลากปุ๊บนี่ ห้ามเล่นน้ำเกินแนวเชือกกั้นที่ทางเจ้าที่เราได้จัดไว้เพราะจะเกิดอันตราย นะครับในส่วนตรงนี้ก็ ถ้าหากว่ามีพบเหตุพบอะไรก็แจ้งได้นะครับที่ สายด่วนสายตรงของกรมอุทยานแห่งชาติก็ได้นะครับหนึ่งสามหกสองหรือจะไปที่สำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับศูนย์สี่ห้านะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์หกนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญธรรมมากๆเลยที่เป็นไกด์นำเที่ยววันนี้ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับครับผมครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะไปดูชมชุมชนข้างล่างหน่อยว่ามีสถานที่ที่ให้เราท่องเที่ยวหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรให้เราซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างไปกันค่ะ หลังจากที่ตองแตงนะคะได้ขึ้นไปอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมาแล้วตอนนี้เราลงมาแล้วค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านที่ก่อนจะถึงทางขึ้นอุทยานนะคะแล้วอยากจะรู้ค่ะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเชิงธรรมชาติแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าอาหารท้องถิ่นที่ถ้ามาต้องได้ไปชิมไปกินอะไรบ้างวันนี้ค่ะก็มีพี่คนนึงที่ตองแตงได้นัดเขาไว้แล้วนะคะเขาจะพาตองแตงไปดูผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นไปชิมอาหารซึ่งนั่นก็คือ พี่ฉายนั่นเองค่ะพี่ฉายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็จะพา ไปชมการ
ชมอะไรคะจักสาน
จักสาน ใช่ของชาวบ้าน
อืม
ซึ่งทุกวันเนี้ยมันหมดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่แม่ก็ยังคงทำอยู่เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูเลยดีกว่า
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเดินไปเลย ตอนนี้พี่ฉายนะคะก็ได้พาตองแตงมาดูคุณแม่ที่มีความสามารถในด้านของการทำเครื่องจักสานนะคะคุณแม่สานได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหรือว่าตอนนี้นะคะคุณแม่กำลังสานอยู่ก็เป็นฉลอมนะคะตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่สังคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนของการทำฉลอมแล้วคะคุณแม่
กอ
กำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อนะคะ
จ้า
คุณแม่เริ่มสานเป็นเนี่ยทำเครื่องจักสานเนี่ยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบสิบสองปีจ้า
สิบสองปีน่าจะอยู่ปหก
จ้า
โอ้เก่งมากเลยแล้วใครสอนให้คะคุณแม่
เบิ่งตัวอย่างเอาจ้า
อืมดูดูจากตัวอย่างแสดงว่าคุณแม่เป็นคนที่เรียนรู้เร็วมากเลยนะนี่ฉลอมอันนึงอันนึงเนี่ยใช้ไม้ไผ่เยอะไหมคะแม่
เยอะอยู่จ้า
ประมาณประมาณสักหนึ่งปล้องไหม
ประมาณ ประมาณป่อง ป่องกว่าๆจ้ะ
แล้วคุณแม่ใช้เวลาทำอันนึงอันนึงเนี่ย นานไหมคะ
ประมาณ จักตอกไว้ก็ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้ว
อื
อันหนึ่งจ้ะ
ม แล้วหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มจักสานที่คุณแม่ทำเนี่ยมีหน่วยงานอะไรบ้างคะที่เขามาส่งเสริม
ค่ะ ก็มีโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมค่ะเข้ามาส่งเสริม
อืม
สร้างอาชีพให้กับชุมชนมีรายได้นะคะ
อืม
ซึ่งเราก็มาสร้างกลุ่มจักสานนี่แหละค่ะ มาช่วยส่งเสริม แล้วเราก็ ถ้าให้ชาวบ้านทำ เราก็นำผลิตภัณฑ์ชาวบ้านไปจำหน่ายให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้หนูจะรออันนี้จากคุณแม่สานเสร็จนี่แหละ แล้วก็ก็ซื้อไปเลย เพราะว่าเห็นพี่ฉายบอกว่าจะพาไปดูหมากจองด้วยมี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 คนในชุมชนที่แบบสนใจมาเรียนรู้วิธีการสานด้วยไหมคุณแม่หรือว่าลูกหลานที่มาเรียนวิธีการสานกับเรา
ใช่ค่ะ
มีอยู่จ้ะ
อืม
ก็ลูกหลานนั่นล่ะ หลานก็มี หมู่ก็มีจ้ะ
อืม เดี๋ยวให้คุณแม่ฝากร้าน ถ้ามีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวน้ำตกมาเที่ยวภูจองนายอยเนี่ยเขาจะได้มาแวะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา คุณแม่ฝากร้านสักหน่อยค่ะ
จ้า อันคุณแม่สังวาลย์ ทันวิมาจ้า
เออ ร้านร้านร้านเราอยู่ตรงไหนคะคุณแม่
ร้านอยู่ฝั่งทางแคม ภูจองนายอยจ้า
อืมอันนี้บ้านคุณแม่นะคะ
แก
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคาเฟ่ภูหลวงทางขึ้นไปอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะคะ ร้านคุณแม่สังวาน ใครมาที่นี่สอบถามได้ค่ะ บ้านแม่สังวานอยู่ตรงไหน มาอุดหนุนคุณแม่นะคะ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าฉลอมหวดกระด้งนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกะลาด้วย
จ้า
คุณแม่ทำเองทั้งหมดเก่งมากเลยค่ะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวปุ้นซาวต่อ ขอบคุณคุณแม่ก่อน แล้วให้คุณแม่สานรอ เดี๋ยวหนูกลับมาเอานะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า จ้า
พี่ฉายบอกว่าจะพาหนูไปกินข้าวปุ้นซาวแล้วตอนนี้พาหนูแวะดูอะไรอ่ะ
แวะดูต้นบักจองหรือว่าต้นสำรองค่ะ ที่วัดป่าห้วยหลวงเจริญธรรม
อืม อ๋อค่ะ
ซึ่ง การเพาะต้นกล้าบักจองมีที่นี่ที่เดียว มีประมาณหมื่นต้น
คือในนาจะหลวยจะมีเพาะอยู่ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นอ่าเพาะชำต้นกล้า
ใช่ ต้นกล้าโดยเฉพาะเลย
แล้วมีการจำหน่ายไหมคะ ถ้ามีคนที่สนใจ
มีการจำหน่ายค่ะ กล้าละ สิบห้า บาทค่ะ
อืม แล้วเห็นพี่ฉายบอกว่าต้นหมากจองเนี่ยมีลักษณะพิเศษ คือพิเศษยังไงเหรอคะ
พิเศษคือต้นบักจองจะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ สี่ ระดับค่ะ
ยังไงอะคะ
คือระดับแรกใช่ไหมคะ จะเป็นใบโพธิ์
อืม
ค่ะ ตอนระดับแรกนะคะเป็นใบโพธิ์ ระดับที่สองจะเป็นสองแฉก อ่า เป็นสองแฉก แล้วระดับที่สามจะเป็นสามแฉก
สามแฉก
ระดับระดับที่สี่เป็นห้าแฉก จากสามกลายเป็นห้า
อ่า
ใช่ค่ะ แต่พอระยะสุดท้ายจากห้าแฉกจะกลับมาเป็นใบโพธิ์อีกรอบหนึ่ง
ก็คือถ้าเราเห็นใบของต้นหมากจองคือ หรือว่าลูกสำรองเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าเขาอยู่ในช่วงอายุไหน
ใช่ค่ะ
อืม แล้ววันนี้เนี่ยมีใครที่จะมาให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมไหมแบบแบบชุน
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปพบกับหัวหน้าโครงการนะคะ
นี่ไงเจอแล้วค่ะพี่เจ้าหน้าที่คนสวยใช่ไหมคะพี่ชายโอเคส
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่
เดี๋ยว
สวัสดีค่
ะ
ท่านจะให้ข้อมูลค่ะ
ะ
โอเค
พอดีน้องเขาอยากทราบข้อมูลค่ะ หัวหน้า
คือว่าหนูอยากทราบข้อมูลคือที่แรกจะไปกินข้าวปุ้นซาวกันแล้วทีนี้พี่ชายบอกว่าต้องแวะก่อนไปดูศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของต้นหมากจองหรือว่าต้นลูกสำรองก่อนก็เลยแวะมาที่นี่ก่อนค่ะ
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พี่มุ้ยคะที่นี่นี่มีความเป็นมาได้ยังไงแล้วทำไมถึงต้องมาเพาะต้นหมากจองที่นี่คะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือต้นหมากจองเนี่ยเป็นไม้เฉพาะถิ่นนะคะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ซึ่งใกล้กับบ้านแก้งเรืองพัฒนาตรงนี้ค่ะ เราส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพทำการเพาะชำแล้วก็จำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราเดินไปคุยไปดีกว่าเพราะเพราะว่าตรงแตงอยากเห็นต้นหมากจองแล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ อ่า ไปดูกันเลยค่ะ ทางกลุ่มค่ะ ส่งขายไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ว้าว คนที่เขาซื้อไปเขาไปปลูกเนี่ยคือดินดินดินที่ปลูกก็เติบโตได้กับทุกสภาพพื้นดินเลยไหมคะพี่มุ้ย
ก็เป็นการปลูกในระยะเบื้องต้นที่เชียงใหม่ก็ติดตามว่าได้ได้ผลดีนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ
อืม
เป็นต้องใช้ระยะเวลาให้ให้ต้นไม้เติบโตต่อไปนะคะ อีก สิบยี่สิบ ปี
ของหนูเป็นระยะที่หนึ่งหนูจะอยู่ฝั่งนี้อ่ะระยะที่หนึ่ง
อ่า ค่ะ หัวหน้ามาหัวหน้ามาอยู่ นี่นะคะ คือระยะที่หนึ่ง
ของพี่ฉายคือระยะที่สอง
ระยะที่สองเป็นสองแฉก
มีสองแฉกอันนี้คือระยะที่สาม
ใช่ ระยะสาม
ค่ะ
ระยะที่สามนี่ประมาณกี่เดือนคะ
ตัวเนี้ยเหรอคะ ต-ต้นเนี้ยน่าจะเกือบประมาณสองปี
สองปี
สองปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะตัวเนี้ยปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ค่ะ ปีหนึ่ง
นี่ก็ต้องมีต้นที่แบบให้ผลผลิตให้ลูกหมากจองได้ด้วยแล้วใช่ไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
เดินมาแล้วก็เริ่มหิวแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่มุ้ยฝากถึงสถานีเพาะชำกล้าต้นหมากจองค่ะ
หิวค่ะ อ๋อ ก็เป็นกลุ่มอาชีพเพาะชำหมากจองเพื่อจำหน่ายณวัดป่าห้วยหลวงเจริญธรรม โดยการสนับสนุนของส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ และอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็สั่งซื้อได้ทาง Facebook ของกลุ่ม กลุ่มเพาะชำหมากจองเพื่อจำหน่าย และหัตถกรรมจากกกไหล บ้านแก้งเรืองพัฒนา อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอเคค่ะ ใครสนใจต้นหมากจองก็สั่งได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มุ้ยมากที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พาเดินชมต้นหมากจองขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากฉายพาไปทานข้าวปุ้นซาว
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
ต่อนะคะ
เราไปกันค่ะพี่ฉาย
จะไป
บ๊ายบายค่ะพี่
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
มุ้ยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
มาลองซิทีนี้ว่าพี่ฉายบอกว่าเส้นเหนียวเส้นหนึบเนี่ยจะหนึบจริงไหม
อืม เหนียวดีแค่ไหนอ่าชิมเลยค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นจากการที่เราเอาใส่ถ้วยมาแล้ว
จากเห็น เห็นแล้วใช่ไหมคะ
คือที่คือที่จริงกินข้าวปุ้นสาวก็ต้องใช้มือ
เป็นไงบ้างลองแรง เส้นเหนียวเหมือนพี่ว่าไหม
เหนียวหนึบ น้ำปลาร้าก็ดีทุกอย่างดีหมดเลยมันนัว
อ่า มันนัวใช่ไหมคะ
อืม พอใส่น้ำตาลไปนิดนึงโอเครสชาติ
อ่า
อร่อยถูกใจมากเลย เดี๋ยวทีนี้กินแบบมีผักบ้าง
อืม
อืม
แซ่บปะ
ขนมขนมจีนอ่ะ มันเหนียวผักมันก็กรอบๆเนาะพอลวกไปเนี่ยแซ่บ
อืมผักก็กรอบ
น้ำปลาร้าก็นัวค่ะเดี๋ยววันนี้ให้พี่ฉายฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากมาเที่ยวที่อำเภอนาจรวยหน่อย
ค่ะ ถ้าใครผ่านมาจากเส้นนาจรวยเนาะจะไปเส้นน้ำยืนใช่ไหมคะมาที่น้ำตกห้วยหลวง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ก็มามาเที่ยวมาชมมาชิมมาช็อปกันได้นะคะ อยู่ที่อำเภอนาจรวยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฉายมาก ที่วันนี้พาไปหลายที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินขนมจีนกันต่อนะคะ เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปด้วยเลย ขอบคุณมากค่ะพี่ฉายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เมืองไทยดีดี
มาเรา
เหนือใต้อีสานมีคำ
แต่ว่าเส้นหนึบๆจริงๆนะพี่ฉาย
เหนียวเส้นเขา
บอก
แล้วก็
ดีเส้นดี
ว่าฉันรักเธอมีคำมาบอกพร้อมกันว่า
เออปกติสิบอกว่ามันสีสมแม่นบ่ล่ะ
แมน
รักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี